สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ป้าก็มาดูนะคะ เตรียม เตรียมงานไว้แล้วนะคะ
เออทำไมไม่เอาออก
เออสองสองสามต้นเล็กๆตรงนี้
ไม่ถ้าเราอะไรมาล้อมไว้ไม่ไม่ไม่ให้ปูนมันเข้าเลยนะ เราเราเป็นทรงไว้ก่อน อิฐบล็อกอิฐแดงก็ได้อะ
เหรอ
ล้อมตรงโคนมันไว้อะให้มันเป็นดินอยู่
นี่ไงอิดอิดเสือนี่
อ๋อ
อืม
เตรียมจะปูไวเมดนะคะ
พอปูนมันเริ่มแห้งๆแล้วค่อยแกะออก
เพราะว่าเดี๋ยวปูน
อ๋อ อ่าอ่าแล้วนะขนปูนขนเอ้ย
เดี๋ยวรถปูนจะมา
จะได้ไม่ต้องปลูกใหม่ไง
ขน ขนอิฐขนอิฐนะ
เพราะว่า มันจะได้เป็นธรรมชาติไหม
<laughs>
นี่มันอร่อยจังเลยขนมเธอน่ะเธอซื้อมาจากไหน เอาเยอะนะสามแผ่นนะ
แรงมาไหน
อะไรนะคะ
ได้ไหมเสือได้ยัง
มามาอีกมาอีกตรงนี้ด้วย
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
แล้วก็ตรงนู้นด้วย
ไม่พูดถึงว่าดินนะที่ปรับเนี่ย
ได้ได้ได้
ก่อนนี้
ได้
นะเยอะเยอะใจ
เอาอะไรให้เป็น
เยอะกว่า
ขโมยขนมไพลินจริง
นี่เหรอ
อืม อืมแมง
พึ่งเอาพึ่ง
พึ่ง อืม
พึ่งเหรอลูก
พึ่งบ้านไพลินเลยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือต้นไม้ที่เราไม่เอาออกนี่คือจะให้มันเป็น
มิ้ม พึ่งเล็กก็คือมิ้ม
ให้มันเป็นป่าตรงนี้ไงเป็นความเขียว เฮ้ย อืม
ดูหักมันออก
แล้วไงลูก
อันนี้ด้วยใช่ไหม เสือ อันนี้ด้วยเนาะ
ตรงนี้เราต้องทำ ข้างล่างคือต้องใส่ใส่ท่อไหม ท่อน้ำให้มันลอดไปทางโน้นนะเราใส่ท่อสิ ท่อ พี วี ซี มีไหม
ป้าจะให้มันไหลไปทางไหน
ทางนี้ไง เพราะไปทางอื่นไม่ได้แล้วจะไปทางไหนอ่ะ
ไปทางสวนเลย
น้องน้องต้องต้องพาดท่อไว้ก่อนไหมเดี๋ยวจะได้แบบต่อได้ ไปทางสวนเหรอ ไหลมาทางนี้บอก
อืม
คือเหมือนว่าวางวางไว้ก่อนเฉยๆแหละไม่รู้เราทำยังไม่เป็นหรอกว่ามันจะออกมายังไงแต่ว่าตรงนี้มันต่ำไงแล้วเราแล้วหน้าฝนในน้ำมันต้องมาอยู่ตรงนี้แต่ใจหนึ่งก็คิดว่า
อืม
เหมือนเราทำอ่างน้ำมันให้อ่ะเพราะว่า มันอยู่ชอบอยู่ใกล้ๆน้ำใช่ไหม แต่คิดภาพไม่ออกตอนเนี้ยแล้วปูนก็จะมาประมาณเก้าโมงกว่า
ป้า ให้มันเป็นแอ่งก็ได้นะเสร็จแล้วตอนถ้าเราทำเสร็จสมบูรณ์จริงๆเราก็อาจจะเป็นทางเดิน เป็นทางเดินนะ ทางเดินบนน้ำนะป้า อาจจะเป็นสะพานเหล็กบนบนน้ำเฉยๆนะ
อืมหมายถึงว่าข้างล่างให้ทำเป็นคลองน้ำ
ใช่มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะก็ให้มัน slope ก็ slope ไปเลยแต่ว่าเรา
เหมือนว่าอนาคตเราจะทำแบบเป็นคลองน้ำกลมๆรอบโพนเอาไว้
ใช่แล้วก็ทำทางเดินบนโอ้แค่คิดก็สวยแล้วเนาะ
จะเป็นน้ำเย็น
ถ้างั้นก็ต้องทำ ตรงนี้มันก็ต้องมีร่องข้างล่างอ่ะเราต้องต้องไม่ใส่ปูนเต็มพื้น
มีถุงมืออยู่นะมิว
แต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เอาแบบมามาทำเป็นแบบว่าเป็นร่องไม่ให้ปูนมันเข้า
ถุงมืออยู่งั้นนะ ถุงมือ ว้ายจ่า
วางท่อไว้ดีแล้ว รู้ว่าสมมติว่าว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
จ้าจ้าโดนเตะกล้องแล้ว
ว่ามันเป็นร่องอย่างนี้ใช่ไหมเสือ
อืม
เราทำให้อย่างนี้ปั๊บตรงนี้ต้องวางท่อไว้หน่อย
ไปตัดออกเลย
ให้มันเป็นรูน้ำน้ำทะลุผ่านกันได้อะมันถึงจะทำทำ จะทำอ่างน้ำรอบโพนรอบโพนได้ต้นนะ
ตั้งไว้นั่นแหละ
ไอ้ใครสังเกตเห็นท่อ พี วี ซี ใหญ่ๆเนี่ยสีฟ้าๆน่ะมีไหม
อยู่ข้างบนค่ะป้า
เอามามาไปมามาขนาดเท่าไหร่ก็ได้เอามาเอาเอามา
เนี่ ยทำดีๆเนี่ย
เอามาวางก่อนเทปูนอ่ะ
ตุ๊กตุ๊ก
มันมันไม่ค่ะน
มันใหญ่มากเลยเหรอ
ได้
ใหญ่จ้ะป้า
ะ
ได้ว่าเลขอะไร
อืม
ก็ว่าเลขหก
เอาเอามาดูท่ออ้วนใช่ไหมแต่มันไม่มันยาวไหม
ยาวสี่เมตร
ยาวเหรอ เอามาก่อนเอามาก่อนนะได้ตัดเอา
ดูยังไงเป็ดแปด
ระวัง ระวังก่อนเทปูนอ่ะมันจะได้เป็นท่อน้ำมันจะได้เป็นช่องทางน้ำไหล
เดี๋ยวไปจับน้อง
ถ้ามันถ้าถ้าน้ำมันไหลผ่านร่องท่อได้อะมันก็จะทำ มันก็จะรอบไป รอบโพนได้ เราก็จะทำเป็นอนาคตนะนะพูดถึง
อืม
ทำเป็นร่องร่องกลมๆเป็นร่องน้ำกลมๆรอบรอบโพน
เอามากี่อันป้า
อันเดียวพอ
อันเดียวเหรอ
อันสั้นก็ได้อันยาวก็ได้เอาความประมาณเนี้ย ต้องการประมาณความยาวประมาณจากนี่มานี่
ค่ะเดี๋ยวไปเอาค่ะ
มันอยู่ตรงไหนแล้วได้
อยู่ข้างบนและหลังบ้านค่อยไปละ
อ่า
อืม
ต้องเอายาวมากคือเราเราจะวางตอนเราตอนเราเทปูนให้มันมี
อามีว่าอะไร
ไปเดี๋ยวไปเอา
ท่อน้ำ
ดูแปดข้างบนกับแปด
เอาไว้ให้รูน้ำไหลผ่านได้
อ่าท่อน้ำให้ป้าก่อนนะคะ
หก
ถ้าอนาคต
แม่ดาเอาน้ำใส่ต้นมะยมชิดนะคะแม่ดาจะปิดน้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะไปทำทางนู้นนะคะ อ่าคงจะได้พอแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเอาท่อน้ำให้ป้าก่อนนะคะ เดินผ่านสวนดอกไม้กำลังเปิดน้ำใส่ดอกไม้อยู่ ฝั่งทางนี้ ก็แมลงผึ้ง กำลังงาม แม่ครัวทำอะไรเนาะหอมแท้ ไป นี่ค่ะมาเอาอันนี้นะที่ป้าให้มาเอาเนาะแต่ว่า มันทั้งใหญ่ทั้งยาวเดี๋ยวเอานี้เอาตัวอย่างไปให้ป้าดูก่อนนะ ว่าจะเอาสั้นหรือว่าจะเอายาว ถ้ายาวก็สี่เมตรนะ อันนี้เอาไปเป็นตัวอย่างก่อนแต่ว่าอันนี้มันจะเล็กกว่านะอันนี้มันจะใหญ่กว่า ป้าจะเอาอันเล็กหรือจะเอาอันใหญ่
จะเอาร่มออกมาหน่อย
เก็บใบไม้ออก
มาแล้วป้า
ฮะอ๋ออ๋อโอเคโอเค
อันใหญ่กว่านี้ก็มีนะแต่อันใหญ่จะยาวสี่เมตร
เหรอตัดไม่ได้ป่ะ
อ่า ตัดได้
อันนี้ก็ได้ไหมเอา อันนี้ลูกลงวางใหญ่ๆขนาดไหนป้าดา
อ่า ก็ใหญ่กว่านี้ สี่เมตร
เราจะวางเวลา
เออก็ป้าก็เอามาตัดเป็นท่อนๆก็ได้
เอามาเอามาดูก็ได้ป้าดาเอามาดูก็ได้
เอามาดูเนาะ
ให้ให้น้ำมันไหลอะเนาะ
จ้า
ให้น้ำมันไหลไปแล้วมันจะ
ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ใส่ข้อต่อไปนะป้า
มันสูงประมาณนี้หรือเปล่า
เนี่ยค่ะแม่ดาก็แบกมาแล้วนะคะ ดีนะที่แบบมืดดึงให้นะไม่งั้นนะ
ว้าว
ไม่งั้นต้องเอา
แม่ดาดึงออกไม่ไหวเพราะว่ามันมีพรม ทับอยู่ นะ พัฒนาเสร็จพอดีแม่ดาขึ้นไปเอาท่อนะคะ จักรยานสีชมพูนี่แหละ
ไปตาม
ขึ้นไปเอาแล้วก็แบกลงมา
อ๋อแต่ก่อน ก่อนมีสองท่อไง
ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาป้าจะเอามาใส่ รอบโพนเนาะ เอามาใส่รอบโพนใส่ท่อน้ำ เพราะจะต้องเทปูน
หยุดก่อน
เอานี้เด้อ
คุณผู้ไทยเนี่ย อยู่ที่หอผู้
เอา
ไม่นานที่พบสู้ไม่ไหว
นางที่ขอบผู้ไม่ไหว
มีอะไรที่บอก เรามาเราก็ไม่ได้เอาอะไรมาติดเนาะจมูก
อืม
ต้นมดแล้วต้นโตกว่าเดิมนะ
เออ
ต้นมดต้นมันขยายกว่าเดิมแล้วนะนี่
เออ
ใหญ่
เออสูงขึ้น
ดอกมันใหญ่
เพราะมันได้น้ำเต็มที่
ได้
มัน
รอบ
น้ำ
ได้ปุ๋ย
หน้า
ก็ขี้วัวด้วยเพราะว่าน้ำเราสม่ำเสมอไง
ด้วย
รอบหน้าพฤษภาจะเขาอบมะม่วงไปปลูกเลย
อืมนะเพราะว่ารดน้ำทุกวัน
เออ เพราะเราเราอัดน้ำมันได้มันก็มันจะขึ้นแต่ถ้าเราไม่รดน้ำมันก็จะกระแตง
กระแตง
กระแตงมันก็กลัวมันตายมันก็จะออกดอก
ไม่โต
ไม่โอเคเลย
ไม่ ไม่น่าที่พอ
<laughs> สวยกว่าเดิมนะป้าเนาะ
ตรงไหนโดนน้ำมันก็จะขึ้นมากเต็มที่นั่นแหละทีนี้แต่ว่าทีนี้ไม่มีน้ำใช่ไหม
ค่ะ ตอนแรกมันไม่มีน้ำสปริงเกอร์ไม่มีมันก็เลยขึ้นที่หลังเนี่ยป้านี่
ขึ้นทีหลัง
ที่เล็กๆนี่พอมันได้น้ำมันก็ขึ้นที่หลังเพราะเม็ดมันอยู่แล้ว
ไปแล้วก็ปลดแล้วก็เทลงที่เดิม แต่ว่าเก็บเผื่อไว้ที่อื่นบ้างเก็บเผื่อขยายไปข้างกำแพงก็ได้นะ
<laughs> ไป ค่ะมันแก่รอบนี้เราจะเก็บนะป้า
เออถ้ามันเป็นทุ่งติดกำแพงมันก็จะสวยเลยตรงเนี้ย
แต่เม็ดป้าจะหว่านอีกไหมเม็ดที่เราเก็บไว้ยังอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เพราะมันหน้าแล้ง
อ๋อ
หาน้ำยาก
ค่ะ เปลี่ยนน้ำก่อนนะ
เก็บไว้ตอนใกล้ๆงานปลูกแล้วค่อยหว่าน
ค่ะ เปลี่ยนน้ำก่อน แต่นี้น้ำไม่ถึง อ้าว ต้นอันนี้ไปซะแล้วพี่น้อง ว้าวให้น้ำมันกำลังออกดอกแล้วเนี่ย ขุดดินออกแล้วก็ให้น้ำมันเนี่ย เอาน้ำใส่โคนต้นมัน กำลังออกดอก ไป เราไปกินข้าวกันนะคะ เอฟ ซี ปล่อยน้ำใส่โคนต้นมันก่อน แล้วค่อยเอามาใส่ฝั่งนี้ ดูนะสายๆแมลงผึ้งก็หายแล้ว เพราะมันรีบมาเก็บน้ำหวานตอนเช้าๆ ตอนแดดร้อนมันก็กลับบ้าน ดูยังไงก็ไม่เบื่อเนาะ ลมพัดโชยมา ดูอย่างไรก็ไม่เบื่อ ผึ้งก็ขยัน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 มากๆ น้ำเต็มแล้ว โอ้ยเราก็ไปกินข้าวกัน ใส่น้ำให้มันได้ให้มันถึงรากมัน ตรงนี้น้ำไม่ถึง โอ้ตรงนี้มันแน่น แน่นมากเลย พอโดนน้ำก็ล้มแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะคะ